อย่าเดินผ่านไปมาชาน2รถด่วนดีเซลรางอุบลราชธานี71จะเข้าเทียบ ดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งนั่งตามหมายเลขตั๋วระบุไว้ด้วยนะครับ สัมภาระสิ่งของอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนจะลุกขึ้นรถ คันที่1เดินไปตอนหน้าเลยนะครับคันที่1จะอยู่ระหว่างห้องสินค้าคันที่2รถปรับอากาศห้องประชาสัมพันธ์ห้องตั๋วตู้2ตู้3ตู้4หลังห้องตั๋ว ของรถด่วนดีเซลราง 71อุบลราชธานี
นี้ผมก็จะเดินทางไปกับขบวน 71นี้ด้วยนะครับ
รถด่วนดีเซลรางอุบลราชธานีออกจากบางซื่อจะรับส่งผู้โดยสารป้ายอยู่รถนิคมกม 11 สถานีบางพลีตลอดปลายทางอุบลราชธานีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวรอชมกันว่าวันนี้จะไปถึงไหนยังไงนะฮะ